ค่ะ วันนี้ก็จะมาอัดผีกันนะคะ เราจะอัดผีสองผีในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ก็คือแบบ ตอนนี้ก็เสียงแหบก็เรากินยาอะไรแล้วก็ปกติแล้วค่ะ แต่ก็ยังเจ็บคออยู่นิดๆนะคะ แต่วันนี้เราจะมาอัดผีเอเชียกันนะคะ มาเสนอตอนนี้นะคะ เราไม่ได้พับไว้นะก็แบบ อืม เดี๋ยวดูสารบัญก่อนนะคะ อ๋อ เอาตอนนี้ดีกว่าค่ะ เป็นผีไทยนะคะ เป็นตอน ตุ๊กตาของแม่ แม่คะหนูให้ค่ะ อ๋อ ตุ๊กตาเหรอจ๊ะแพท ของขวัญสำหรับแม่ไงคะ ตุ๊กตาของแม่มันเก่ามากแล้ว สวยก็ไม่สวย เอาไปทิ้งดีกว่าค่ะ แพท ตุ๊กตาตัวนี้อยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กแล้วนะจ๊ะ แม่ทิ้งไม่ได้หรอก แต่หนูว่าตุ๊กตาชาวเขาตัวนั้นดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ แม่ไม่ชอบตัวใหม่ที่หนูซื้อให้หรอคะ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูก หนูเคยได้ยินว่าพวกของเก่าๆอาจจะมีวิญญาณสิงอยู่ หนูว่าตุ๊กตาตัวนั้นมีผีสิงอยู่แน่ๆเลย โธ่ อย่าพูดกับของรักของแม่แบบนั้นสิจ๊ะ ก็แม่เห็นตุ๊กตาตัวนั้นสำคัญกับ กว่าหนูนี่ หนูน้อยใจแล้วนะ นี่อย่างอนสิ ราตรีสวัสดิ์ค่ะแม่ เฮ้ย จริงๆเลย นี่เราให้ความสำคัญกับลูกน้อย น้อยกว่าตุ๊กตาหรือเปล่านะ แอบ ฉันขอโทษนะ อืม อืม เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ ว้าย เมื่อกี้เราเอาไปทิ้งแล้วนี่ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ หรือหรือหรือว่ามัน อ้าย แพทมากินข้าวสิลูก อ้าง่วงจัง แม่คะเรื่องตุ๊กตาเมื่อวานนะคะ มีอะไรเหรอจ๊ะ เมื่อวานหนูพูดแรงไป ถ้าแม่ไม่ชอบก็เก็บไว้เถอะค่ะ ไม่หรอกจ้ะ แม่รู้สึกว่าตุ๊กตาตัวนั้นมันแปลกๆ เอ๊ะ แม่เป็นอะไรหรอคะ แม่เป็นอะไรไปคะ แม่อยาก แม่ไม่อยากพูดถึงมันอีก วันนี้แม่เลยเตรียมมันจะเผาทิ้งแล้วล่ะ อะ แม่จะเผาทิ้งหรอคะ ก็แม่มีตุ๊กตาที่ลูกซื้อให้ใหม่แล้วไงจ๊ะ แหม หนูดีใจที่แม่ชอบค่ะ ซาซาซา หนูจะจุดไฟให้นะคะ เอาเลยลูก ชชแพทแพทแพทนี่นี่แม่เอง ได้ยินแม่ไหมช่วยแม่ด้วยผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แม่ยา ก็ไปจบกับผีรัสเซียนะคะต่อไปมาดูผีข้างบ้านเลยกันดีค่ะผีข้างบ้านนะคะ ดูสารบัญก่อนนะคะ เฮ้ยเอาตอนนี้ดีกว่าค่ะ วันนี้ผีข้างบ้านจะมาเสนอตอน เงาหายนะ อีไงเน่ามาแล้วโชคร้ายแน่เลย แม่ของเธอมีอันตรายนี่นี่นี่ ไปไกลๆเลย ระวังระวังถูกรถชนป้าจะล้มป่วยอยู่ห่างๆดีกว่าเฮ้ยขนลุก ระวังให้ดีระวังให้ดี จะไม่รอดนี่เธอ ทำไมไม่มองทางวะ มองหน้าหรอ ฉันเตือนเธอแล้วนะพูดอะไรของเธอ ถ้าไม่รีบหนีไปเธอหัวแตกแน่ๆพูดอะไรอ่ะยายเพี้ยน หัวแตกหัวแตกแน่ๆไปให้พ้นเลยนะ ระวังอ้าย พึมพำพึมพำมีนาไม่เป็นอะไรนะเลือดออกเต็มเลยมีนา มีนาไปเรียกครูเร็ว ยายเน่า รู้อนาคตได้เหรอ พึมพำพึมพำอินเด็กผู้หญิงนิสัยแปลกๆชอบพึมพำอยู่คนเดียว เหม็นเน่ามาจากไหนนะเพื่อนๆชอบล้อเธอเพราะหน้าซีดพูดไม่เก่งเข้ากับคนอื่นไม่ได้ อาบน้ำให้ยายเน่าเถอะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า นอกจากโดนแกล้งแล้วเธอต้องเหงาเพราะไม่มีเพื่อนคบแม้แต่คนเดียว อ่าสะอาดหรือยัง คิกคิกคิก แล้ววันหนึ่งก็เกิดอุบัติเหตุประหลาด พึมพำพูดอะไรน่ะ พ่อแม่ของนายใกล้ตายแล้ว หลังจากนั้นไม่นานรีบกลับบ้านเร็วพ่อกับพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตแล้วฮะ เธอเห็นภาพพ่อแม่ของเธอถูกไฟคลอกบางทีเธอไม่อยากให้เป็นแบบนั้น จึงคอยเตือนเพื่อนๆทุกคนกลับคิดว่าเธอกะเธอนั่นคือการสาปแช่งอีกหนึ่งชั่วโมงเธอจะล้มขาหัก พรุ่งนี้นายจะปวดท้องจนเข้าโรงพยาบาลส่วนนายจะฟันหักนายจะถูกรถชนบาดเจ็บหนัก ทุกอย่างเกิดขึ้นตามที่อินบอกใจร้ายสุดๆต่อไปไม่ต้องพูดอีกแล้วนะ น่าเกลียดแต่ไปไหนก็ไป ไปเลยยายโชคร้ายหลังจากนั้นทุกคนทั้งด่าไล่เธอ อิน เธอแช่งพวกเราทำไมน่ะ แช่งงั้นเหรอหือ ถ้าฉันแจ้งถ้าฉันแช่งจริงๆแล้วก็เพื่อนๆในห้องคงไม่มีใครรอดหรอก อืมถ้าถ้าอย่างนั้น ฉันเห็นเงาจากเงาได้ต่างหากเงา <laughs> คนที่เคราะห์ร้ายจะมีเงาดำๆทึบๆติดตามอยู่ แค่มองไปที่เงาฉันก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทันทีฮะ แสดงว่าเธอรู้ว่าใครใกล้จะตาย แค่รู้ก่อนเท่านั้นแหละ สึงบอกไปก็หนีความตายไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะ เพราะอย่างนี้ไงล่ะถึงไม่มีใครอยากคบ เธอไงยายแม่มด ขอบคุณที่เตือนฉันเตือนไงบ้าง ว่าไงนะ น่าจะตายภายในสามวัน ตายเพราะรถ จะมากไปแล้วพูดอะไรของเธอ พิมพามพิมพาม นี่เดี๋ยวก่อนสิอินตายภายในสามวัน ยายนั่นกำลังล้อเรา ล้อเราเล่นใช่ไหมไม่จริงแต่ไปไม่ได้ เราควรทำไงดี อีกสามวันงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนเรารู้นี่ว่าต้องตายยังไงอืม ต้องรู้ต้องอยู่ให้ไกลจากรถทำไมไม่ไปโรงเรียนลูก ผมปวดหัวจริงๆครับแม่ไปโรงพยาบาลดีไหม มาไม่ครับ ห้ามออกไปไหนเราต้องไม่ออกไปไหนเด็ดขาด ติ๊กติ๊ก จะเที่ยงคืนแล้ว วันนี้วันศุกร์อีกสองวันเสาร์อาทิตย์ก็ครบแล้วจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ไปซื้อซีอิ๊วให้แม่หน่อยสิ ไม่ครับผมอ่านหนังสืออยู่ช่วยแม่หน่อยสิ ต้องอยู่แต่ในบ้าน ลูกไปดูหนังกันเถอะเอาร่มออกไปให้พ่อหน่อย ถึงแม้แม่จะโดนแม่ดุ แต่อีกไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมง แล้ววันนั้น คุณอาก็พาหลานมาเล่นที่บ้าน พี่จ๋าเป็นไงบ้างอาพาหลานมาเล่นด้วยนะจ๊ะ น่ารำคาญจริงๆพวกเธอเล่นไปก่อนเถอะอุ้ยไม่สนุกเลยใช่ ออกไปหาอะไรกินกันเถอะ มีร้านเปิดใหม่แถวนี้ไปไหมจ๊ะเออเราต้องออกไปจริงๆเหรอ ขอโทษนะคะผมขออยู่เฝ้าบ้านดีกว่า ทำไมเดี๋ยวนุ้งรีบลูกเป็นแบบนี้นะเราไปกันเถอะ เราจะกินอะไรกันดีนะ ยายเน่าพูดผิด เหลืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมง ขอให้ยายเน่าพูดผิดเถอะ ตายเพราะรถ เอ๊ะ หรือว่าเอี๊ยดโครมว้า ขอให้อย่าเป็นแบบนั้นเลย ไม่มีทาง เราอยู่ตั้งชั้นห้ารถที่ไหนจะพุ่งมาชนเราได้ ทนอีกนิดจะเที่ยงคืนแล้ว ใกล้ครบสามวันแล้ว เราต้องไม่เป็นไร เล่นแล้วไม่รู้จักเก็บ น่ารำคาญจริงๆ ดื่มน้ำหน่อยดีกว่า ยายเน่าขี้โม้เอ้ยโกหกชัดๆ อะ เอะ มะมะมะไม่นะ ฉันเห็นเงาแห่งความตายของเธอ เป็นยังไงก็ไม่รอดหรอก ภายในจะสามวัน นายจะตายเพราะรถ จบไปแล้วนะคะกับผีข้างบ้านนะคะ ไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกนะคะ เออนานไปหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ